แบบฝึกหัดต่อไปนี้เป็นการสร้างบันได 5 ขั้น จากแบบแปลน 2D ที่เรามีแล้ว เราจะเห็นว่า ด้านกว้างของทางขึ้นบันไดเท่ากับ 2 เมตร แต่ละขั้นบันไดมีหน้ากว้างเท่ากับ 30 เซนหรือว่า 1 ฟุต ความหนาของแต่ละขั้นเท่ากับ 0.15 หรือว่าประมาณ 15 เซน จะมีฐานกว้างที่รองรับของตัวบันไดมีขนาดเท่ากับ 3 คูณ 2 ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง linear นะครับ โดยคลิกที่คำสั่ง linear แล้วก็เลื่อนเมาส์ออกมานะครับ แล้วเราก็จะตรวจสอบขนาดความกว้าง ความยาวของตัวพื้นบันไดนะครับ ที่เราจะตรวจสอบ ไปที่คำสั่ง linear นะครับ ก่อนอื่นปลดคำสั่ง snap ออกไปนะครับ ตรวจสอบเห็นว่าเท่ากับ 3 นะครับ ที่คำสั่ง linear อีกครั้งหนึ่งเท่ากับ 2 ดังนั้นพื้นที่จะรองรับบันไดจึงมีค่าเท่ากับ3คูณ2นะครับ ก่อนอื่นเราจะเลือกใช้ภาพด้านข้างนะครับ เพื่อเอามาทำเป็นงาน 3 มิติหรือว่างาน 3D ด้วยกันนะครับ ปิด layer Dim ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ลบตัวหนังสือออกไป เปลี่ยนมุมมองหรือว่า Workspace ไปที่ 3D Modeling จากนั้นเนื่องจากการเขียนชิ้นงานนี้ใช้คำสั่ง line เราจำเป็นจะต้องปรับแต่งให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนสามารถที่จะขึ้นรูป 3D ได้ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่เมนู Draw คลิกซ้าย คลิกซ้ายที่ Region เลื่อนเมาส์ออกมา คลุมแบบ Closing คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกขวาออกจากคำสั่ง ตรวจสอบพื้นที่ที่เราได้เขียน จะเห็นว่า ชิ้นงานแต่ละชิ้นงานเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกัน จากนั้น ปรับมาที่คำสั่ง SE Isometric เราจะใช้คำสั่ง 3D Rotate เพื่อพลิกกลับชิ้นงานขึ้นมา คลิกซ้ายที่ 3D Rotate คลิกซ้าย คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกขวาออกจากคำสั่ง เลื่อนเมาส์มายังตำแหน่งที่เราต้องการ คลิกซ้าย เลื่อนเมาส์มายังเส้นในแนวแกนสีแดง เมื่อเราใช้เมาส์เข้าไปแตะตรงเส้นสีแดง เส้นสีแดงจะเปลี่ยนกลายเป็นสีเหลือง ให้แน่ใจว่าเส้นสีแดงเปลี่ยนเป็นเส้นสีเหลืองแล้ว คลิกซ้าย เลื่อนเมาส์ออกมา คลิกซ้ายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนเมาส์ลงไปข้างล่าง ในแนวแกนต่างๆ เราจะเห็นว่าชิ้นส่วนถูกพลิกกลับไปตามทิศทางที่เราต้องการ จากนั้นเราก็จะใช้ทิศทางที่อยู่ในแนวแกน y นะครับ เพื่อตั้งขึ้น คลิกซ้ายยอมรับคำสั่ง จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง extrude เพื่อ extrude ชิ้นงานออกไป ตามขนาดที่เราได้เขียนไว้ในแปลน 2D ไปที่คำสั่ง extrude คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวา Enter เลื่อนชิ้นงานออกไป พิมพ์ค่า 2 กดปุ่ม Enter จะเห็นว่าชิ้นงานได้ย้อนกลับมาอีกทางด้านตรงข้าม ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ชิ้นงานไปอีกทิศทางหนึ่ง เราจำเป็นจะต้องใส่ค่าลบ เพราะว่าบังคับให้ทิศทางไปทางตรงกันข้ามนั่นเอง แต่ทั้งนี้เราจะใช้ทิศทางที่โปรแกรมกำหนดให้ โดยพิมพ์ 2 ไม่จำเป็นต้องติดค่าลบ จากนั้นไปที่คำสั่ง extrude คลิกที่ ชิ้นส่วนที่จะทำแผ่นพื้น คลิกขวา Enter เราจะป้อนค่าเท่ากับ 3 กดปุ่ม Enter จากนั้นใช้คำสั่ง move move ชิ้นส่วนของพื้นบันได คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนไป ป้อนค่า .5 กดปุ่ม Enter เราจะเห็นว่าแผ่นพื้นนี้ ถูกวาง ในทิศทางที่ พอเหมาะ หรือว่าได้ระดับ จากนั้น เราจะพลิกกลับ โดยใช้คำสั่ง rotate คลิกซ้ายที่คำสั่ง rotate คลิกซ้าย คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง คลิกขวา คลิกซ้ายณตำแหน่ง center พลิกวัตถุ คลิกซ้าย ไปที่คำสั่ง SEISO เราจะเห็นว่า บันไดของเรา ในรูปแบบของ 3D ได้ถูกสร้างขึ้น ตรวจสอบโดยใช้คำสั่ง Realistic นี่คือแผ่นพื้น แล้วก็นี่คือบันได จากนั้น เราสามารถที่จะใส่วัสดุ หรือว่าพื้นผิวต่างๆ ให้กับบันไดแล้วก็แผ่นพื้นนี้ได้ โดยไปที่คำสั่ง Render Material Browser เมื่อได้หน้าต่าง Material Browser ขึ้นมา เราสามารถที่จะปรับแต่ง ช่องหน้าต่างให้มีขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ได้ตามที่เราต้องการ โดยการเลื่อนเมาส์ มาคลิกที่ตำแหน่ง แล้วก็ปรับ มุมมอง ตามที่เราต้องการ จากนั้น เราจะเลื่อนเมาส์ เพื่อจะดูวัสดุที่เราต้องการใช้สร้าง Material ในที่นี้เราจะทดลองใช้ Material คลิกซ้ายที่ Material คลิกซ้ายที่ วัตถุที่เราเลือก เราก็จะเห็นว่า วัตถุที่เราเลือกเปลี่ยนไป เราสามารถปรับแต่ง ชิ้นส่วน ต่างๆ ของ บันไดหรือว่า Material ได้ โดยดับเบิลคลิกไปที่แถบหน้าต่าง ช่อง Material ที่เราใส่ไว้ จากนั้นโปรแกรมก็จะนำเรามาสู่ การตั้งค่าความละเอียด ดับเบิลคลิกไปที่ Image นี่คืออัตราส่วนในการ เขียนหรือว่าอัตราส่วนในการ โชว์ภาพ Image เราสามารถปรับแต่ง ค่าความกว้าง ของพื้นที่ต่างๆได้ ทดลองปรับไปที่ 100